เก่งมาก
คอลินโอเคไหม
อ่ากลัว
โอเค your turn
พี่กับที่นี่สูงเท่าไหร่ครับประมาณ
อ่าสิบสองเมตรครับ
อ๋อแค่สิบสองเมตรเหรอครับ
ใช่แค่เตี้ยเตี้ยเองเตี้ยเตี้ยยังมีสูงกว่านี้อีกสามสิบเมตร
ใช่ครับผมรู้สึกไม่กลัวค่ะ
อ่าใช่เก่งมากคุณกลัวความสูงไหม
อ๋อ อะไร
คุณกลัวความสูงไหม
กลัวความสูงใช่ครับ
ครับ
แล้วคุณกลัวไหม
ครับ
ไม่
นิดหน่อย
ไม่หน่อยพร้อมไปครับยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อนโอเคโอเคขึ้นตรงไปเลยครับพยายามใช้ขาเยอะๆ
โอ้ขึ้นเก่งมาก
Oh my god. Yeah, yeah.
ว้า
อ่าแบบนี้แหละยืนนั่นแหละนั่นแหละเอาเท้าขวาขึ้นเท้าขวาโอเคยืนครับยืนโอเคออกไปซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงครับเอาไว้สองเท้าเลยเขาเล่นไว้สองเท้าเท้าขวาไว้ที่เท้าซ้ายอ่านั่นแหละระวังหัวนะครับระวังหัวครับผม
โอเค
พักก่อนไหมพยายามพยายามใช้ขาเยอะๆขาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เล็กเล็กเจ็ดสิบแขนแขนแค่สามสิบ
โอ้เท่มาก
แค่ดูก่อนเท่ได้อย่างไร
สูงสูงเลยครับสูงสูง
มือซ้าย
มือซ้ายสูงอีก
โอเค
นั่นแหละเอาเท้าขวาครับเท้าขวานั่นแหละมือขวาสูงอีกนั่นแหละมือขวาสูงอีกนั่นแหละข้างในนั่นแหละอ่านั่นแหละนั่นแหละเอายืนยืนเท้าซ้ายสูงเท้าซ้ายสูงสูงโอเค
เก่งมากเก่งมาก
ยืน เอาเท้าขวาสุดยอดเก่งมาก
สุดยอด
ว่าเหนื่อยมาก
จะถึงจะถึง
จะถึงแล้วแต่ห่วงขึ้นไปแต่ห่วง
แต่กว้าง
แต่ห่วงได้ยังยัง
แบบนี้
เก่งมาก
ว้าเท่มาก
นั่งลงบนเชือกเลยครับ
นั่งใช่ไหมคะ
นั่งลงเลยครับ
อ๋อกลัวโอ้แบบนี้
โสลาขวานโสลาขวานโสมัวเลยเข้าขวาน
ถึงแล้ว
โสโสมัว
โอ้รู้สึกอะไร
เหนื่อย
เก่งมากสุดยอด
จริงๆโอ้พี่ครับสอนเก่งครับ
ได้ไหม เป็นไงสนุกไหม